สวัสดีมินเนี่ยนวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องดูนะว่าท่านนายพลหรือว่าพวกแมงดาแฟนตาซีเนี่ยเขาได้ส่งข้อความอะไรไว้ให้เราหรือไม่ฮะ เราหลังจากที่เราได้ส่งรูปภาพปรสิตไปใน part ก่อนดูซิว่ารอบเนี่ยเราจะได้อะไรหรือข้อมูลอะไรดีๆจากพวกเขาไหม โอ้พระเจ้าลืมไป แมงดาแฟนตาซีติดโควิด <laughs> ให้ข้อมูลไม่ได้ <laughs> โอ้เอากันทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมที่จะอยู่ในเกม Minecraft ประสิทธิ์ของเราอีกเส้นเคยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่มาไงอะ เอาแล้วมึงเอาแล้วตายแน่ตายแน่ครับตายแน่ครับโอเคมาทุกคนเดี๋ยวใน part แป๊บนึงเราต้องเคลียร์ไปกูเราต้องเคลียร์ไป นี่แน่นี่แน่นี่แน่นี่นับวันนับวันยิ่งเกิดเยอะนะมึงอ่ะฮะนับวันยิ่งเกิดเยอะนะกูว่าเราต้องใช้มาตรการเหมือนเดิมแล้ววะเอางี้เอางี้เอางี้ มินเนี่ยนมินเนี่ยนมานี่ก่อนมานี่ก่อน กูไม่เรียกมึงละมินเนี่ยนอ่ะกูไม่เรียกมึงละกูไม่เรียกมึงละเดี๋ยวกูจะเรียกชื่อจริงมึงเลยแล้วกัน <laughs> กูแบบมันเครื่องปากมากเลยทุกคน พี่ เอานี่ไป แล้วพี่เนี่ยก็ขุดนะมึงเนี่ยขุดนี่เอาไก่มึงเนี่ยลงไปในบ่อพี่ทำบ่อขึ้นมา สัก2-3ประมาณสัก9บล็อกก็ได้สัก9บล็อกอ่ะความกว้างก็3x3 แล้วพี่อ่ะเอาไก่ลงไปใช่ไหมหาไก่แล้วเอาไก่ลงไปไว้แล้วเราก็ขังไก่ไว้เพราะว่าไม่งั้นปรสิตจะแดกไก่แล้วเราจะไม่ มึงจะไปขี้ขวามันดิมันจะไม่ตามมึง ต้องล่อมันต้องล่อช้าๆต้องล่อช้าๆแล้วมันให้มันนี่ก่อน มาเร็วมินเนี่ยนนายก็ต้องทำได้เพื่อน <laughs> ไม่รู้กูจะเรียกอะไรแน่ๆแล้วก็มาเร็วกุ๊กเออน่ะแล้วดันมันตกก็ได้นั่นแหละ แล้วก็ดันลงไป เอาดินมาปิดเพื่อความปลอดภัยของมัน2ตัวเพราะมันน่าจะเป็น2ตัวสุดท้ายของเผ่าพันธุ์แหละอ้าวกันทุกคนมาเนี่ยผมใน part นี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนั่นคือว่าเราต้องทำภารกิจไปนรกแล้วแหละผมคิดว่ายังไงเราต้องทำไอ้ ลาวาว่ะไม่งั้นมันอยู่ยากอ่ะปรสิตโคตรเกินหรือว่ามันจะมีบล็อกอะไรที่สามารถทำให้เราแบบว่าอยู่รอดและปลอดภัยได้วะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคมา มินเนี่ยนเพื่อนนายจะต้องขึ้นมานอนกันนะ มึงหรือมึงได้บล็อกยังไง นั่นแหละปิด ระวังนะระวังนะตายนะตายนะเดี๋ยวเราต้องไปหาไอ้เจ้า obsidian นะทุกคนเพื่อที่เราจะได้เนี่ยเอา obsidian เนี่ยมาทำเป็นประตูนรกแล้วเราก็จะไปนรกแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาลาวามาเพื่อป้องกันบ้านเว้ย ไม่มีที่ป้องกันบ้านไม่น่าอยู่ได้น่าจะ ลำบากลำบน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับอะไร สักหน่อยเวลาครับสักหน่อยเวลาครับมา เนี่ยมึงยิงแบบไม่มึงยิงแบบมึงไม่สนใจว่ากระสุนจะเปลืองหรือไม่เปลืองอ่ะ มึงก็ยิงดุโพดอ่ะมา craft เลยทุกคนอันนี้มาล่อมาแล้วก็ craft เป็นเจ้าในฮะบันไดลิงเดี๋ยวเพียงว่าเราจะลงไปประมาณสัก50บล็อกอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเราจะลงไปขนาด โอเคมันตามมาแล้วทุกคนเมียนึกว่ามันจะไม่ตามไหมอ่ะกูเบาเสียงก่อนเอาสักวัน 20% ละกันแล้วก็ จะลงมาตายด้วยกันไหมอ่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวอ่ะมึงเอานี่ไปมึงเอานี่ไปเวลาขุดไปแล้วมันเริ่มมืดอ่ะมึงปักท็อตเลยนะปักไปเลยนะ อ่ะเดี๋ยวขุดลงไป เออเนี่ยพอเริ่มมืดเออนั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้อง พอเริ่มมืดก็ปัก มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะทุกคนว่าเราสองคนจะไปจุ่มลาวาพอดีหรือเปล่า <laughs> คือถ้ามันเกิดว่ามันไปโดนลาวาพอดีนะ คือมึงจะเป็นอะไรที่ซวยมากอ่ะเดี๋ยวเก็บ ทุบบล็อกทุบบล็อก นี่ลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเอาสักประมาณ Y13 เนี่ยครับที่12แล้วกัน อ่ะเรียบร้อย อ่ะแล้วต่อไปเราต้องต่อเจ้าบันไดอันนี้เอาไป บันได ต่อไปเลยครับต่อไปเลยครับ ต่อขึ้นไปแล้วครับ ต่อขึ้นไปแล้วครับต่อไป นั่นแหละนี่ทุกคนเราจะต้องการตอนนี้พี่เวฟเนี่ยต้องการบล็อกทุกบล็อกนะที่เราหาได้นะตอนนี้เนี่ย ชิบหายแล้ว พลังงานหมดอ่ะใส่พลังงานกันอูได้300พลังงานนี่ก็ถือว่าดีมาก แป๊บหนึ่งต้องปรับระยะการมองไป16 เล่าอ๋อกูลืมไปกูอยู่ใต้ข้างล่างมันไม่เห็นนี่หว่าโอเค มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเดี๋ยวเอางี้นะเองเนี่ยจะต้องปักทอชตามทางเข้าใจไหมแล้วจะได้ปักทอชตามทางแล้วเนี่ยเองก็พยายามขุดเอาแร่ทุกอย่างไปด้วยแล้วกันนะแบบแร่ที่มันอยู่รอบๆอ่ะ นั่นแหละไปทุกคนถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่กูจะต้องแบบมุ่งหน้าไปเรื่อยๆตุ๊ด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 แป๊บหนึ่งขอเวลาสักครู่ โอเคกลับมาแล้วเฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะเฮ้ยทำอะไรอ๋อว่าแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าเราจะเจอ diamond หรือเปล่านะทุกคนแต่ตอนเนี้ยเป้าหมายหลักคนเลย เฮ้ยกูมืดแล้วเนี่ยมึงไม่มาปักท็อตให้กูเนี่ย โอ้โหดูดิดูดิดูดิปักกันด้วยดิ ปักเอาเดี๋ยว เหมือนมีเสียงตัวอะไรอยู่ข้างๆเราน่าจะเจอเหมืองว่ะทุกคน ใช่ปะ มีเสียงเหมืองเหรอ บ้านะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิดก็ได้ ให้ตายเถอะ นี่กูจะไป เสียงวะ เสีย เอางี้นะ คุณมินเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามีตัวเหี้ยอะไรก็ตามวิ่งออกมาจากซอยข้างหลังคุณเนี่ยนะ ก็ <laughs> ไอ้สมบัตินะถ้ามันมีตัวอะไรวิ่งโผล่มานี่ก็ เกี่ยวกูไม่เกี่ยวนะตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ บรรยากาศข้างล่างเหมือนแบบว่าหลอนนะทุกคน ไม่เป็นไรฮะเราจะต้องพยายามหาลาวาไปเรื่อยๆเพราะตอนนี้เราต้องการสิ่งเดียวคือลาวานะครับเพราะว่าเราต้องการเอาไปทำเราจะทำเป็นเนี่ย obsidian แล้วเราก็จะเป็นนรก มีน้องบอก part ที่แล้วบอกว่าอะไรนะพี่เวฟครับพี่เวฟครับตอนนี้สัตว์ในเกาะพี่น่าจะหมดไปแล้วแหละเพราะปรสิตมันกินนั่นแหละฮะมันคือสาเหตุที่เราจะต้อง save เจ้าไก่น้อยของเราไปด้วย เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยได้หมดจริงๆเนี่ยกูบอกเลย ประเด็น แต่ผมรู้สึกว่า item เรารกตัวกันไปนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราจะเอาอันนี้ทิ้งเอ้ยกูว่าบล็อกสวยๆก็น่า เราควรทิ้งหรือเราควรเก็บไว้ดีปะ ทิ้งปะ เก็บหรือทิ้งอะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมึงเห็นนี่ปะบล็อกอันเนี้ยเนี่ยมันสามารถไป craft ไม่เป็นสวยๆได้ลอง craft ดูดิลอง craft ดู มันจะสามารถ craft ไปแบบที่ๆได้นะเว้ย หรือว่าเราจะควรที่จะ นี่ฮะทุกคนด้วยความฉลาดของข้า เนี่ยมันจะออกมาเป็นบล็อกเนี่ย ก็สร้างบ้านได้เลย แต่มึงออกความคิดเห็นหน่อยดิคิดว่าไง <laughs> โอเคเอาใส่ ไปทุกคนผมไม่สนนะเราจะต้องหาสิ่งที่จะมาปกป้องบ้านของเราได้นะก็คือลาวานั่นเองผมจะไม่ยอมให้ปรสิตมันมาทำร้ายพวกเรา มึงเห็นใช่ไหม มึงเห็นใช่ไหมโอเคเจอแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรครับมาดิครับ เฮ้ยเป็นตัวอะไรมันน่ะ เฮ้ยเป็นตัวอะไรมันน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ no no โอ้ยโอ้ยมึงช่วยกูสิ สู้เขา สู้เขา โอ้ย โอ้ยโอ้ มันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วยิงมันยิงมันจัดการเลย จะ ตัวเบลอเลยนั่นแหละยิงมันอย่าเพิ่งยิงได้ไหมให้กูโอ้มันตายแล้ว โอ้ ยิงแสกหน้าไปเลยมึง โอ้ยตัวนี้น่าเป็นตัวที่มันอยู่ใต้ดินเว้ยทุกคนแล้วอยู่ๆมันก็โผล่ขึ้นมาเว้ย โอ้พระเจ้า มีน้ำข้างบนด้วย โอ้ในที่สุดกูมาเจอเหมืองจนได้ มึงใช้ดาบฟันก็ได้มัน อ๋อ มี <laughs> เดี๋ยว Minecraft เวอร์ชันนี้มันไม่สามารถฟันรัวได้ดูไม่งั้น damage มันจะเข้าแค่หนึ่ง เราห้ามฟันรัวเกินไปเราดูตรงปลายดาบดูตรงปลายดาบ มันฟันรัวอย่า มึงให้โผล่มาเต็มๆหน่อยก็ได้ <laughs> มึงให้ นั่นแหละเนี่ย มึงให้มันโผล่มาหน่อย เสียงอะไรวะตุ้มตามตุ้มตาม กูรู้สึกว่าอยู่ข้างล่างนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะมาต่อไปเราจะต้องคราฟเจ้าลาวาไม่ใช่ลาวาถังน้ำมันดิไม่ใช่ถังน้ำมันถังน้ำอ่ะ บรรยากาศข้างล่างกูรู้สึกใจคอไม่ดีเลย มาเร็วเร็ว มิเนียน มึงอย่าเพิ่งไปไกลดิมึงดูแลกูด้วยเฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยมาอีกแล้ว ชิบหายแล้ว มินเนี่ยนมึงเห็นต้นนั้นไหม มันคือต้นที่ทำให้เกิดปรสิตมึงต้องทำลายมันออกไป เราต้องทำลายมันเดี๋ยว อย่าให้มันเกิดออกไปนี่เนี่ยตายซะไอ้โง่ โอเคพยายามหาดิคือบริเวณนี้มันจะมีอะไรที่แบบจะทำร้ายเราได้อีก อุ้ยเอาถ่านด้วยเก็บถ่านขุดถ่านขุดเหล็กไว้ด้วยเพราะเราต้องใช้ สวัสดีครับ มี ไม่ทราบว่ามีตัวอะไรบ้างครับ ไม่ทราบว่ามีตัวอะไรบ้างครับ มันจะไม่มีฮะมันจะ <laughs> ไม่มีครับโอเค เอาเหล็กไปด้วยนะมีเหล็กเท่าไหร่ไปเท่านั้นนะโอ้ยเดี๋ยวเจ็บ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  เก็บ เฮ้ยนี่เป็นตัวอะไรวะน่ะอ๋อมันคือ เดี๋ยว อ๋อมันคือเดี๋ยวพ่อมด มีปืนยิงไหมฮะ <laughs> เฮ้ยมินเนี่ยครับคุณมินเนี่ยครับ อะไรวะ NOPE คือเชี่ยแหละกูอ่านมึงคิดว่ากูอ่านภาษาอังกฤษเหรออ๋อไม่มีโอเค แล้วเราจะจัดการมันยังไงดีวะ มันมาแล้ว นี่แหละโง่ไอ้โง่ ตาย อันตรายเหลือเกินอยู่ในเหมืองเนี่ย โอ้โหแล้วก็มีฝูงปรสิตกำลังเล่น ตัวอะไรวะน่าโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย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 ตัวอะไรวะน่าเดี๋ยว ตัวอะไรวะอ๋ออะไรครับอะไรครับอะไรอะไรครับตายตาย ระวังโดนยิงนะ ระวัง แล้ว ตรงนู้นก็มีทุกคนโดนกัดอยู่ด้วยเฮ้ยกูว่าเราไปดีกว่าเราว่าเราไปทำหน้าที่ของเราเลย <laughs> กูว่าเราไปทำหน้าที่ของเราโดยการหาเหล็กนะทุกคนกูรู้สึกว่านี่น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วกูโหดเกินกูว่านะเราต้องเอา mod นั่นนะมาไฟไว้ mod อะไรรู้ป่ะ mod พระเจ้า กูว่ารู้สึกว่าถ้าเราเอา mod พระเจ้ามาไฟกับ mod ปรสิตเนี่ย กูว่าได้จริงว่า mod พระเจ้าน่าชนะขาด แต่ก็ไม่อยากจะโหดร้ายกับปรสิตเกินไปถือว่าช่วยกันปานีแล้วกัน เอ้ยได้เหล็กยังครับ เอาเหล็กมาด้วยนะมีเท่าเหล็กได้เหล็กเท่าไหร่เอามาเท่านั้นนะเพราะเราจะต้องเอาเหล็กมาครับถังแล้วก็เราเอาถังเนี่ยไปทำลาวาแล้วไปป้องกันบ้านเรากัน <laughs> กูบอกได้คำเดียวหรือว่าบ้านเราเนี่ยจะต้องปกป้องด้วยลาวาเท่านั้น แค่ซีรีส์ปรสิตต่อให้เราจะอยู่ในโลกใบนี้นานเท่าไหร่ ใครมันทักเฟซกูมาอะไรเยอะแยะไปแต่แล้วก็มันก็มีอะไรยิงกันเยอะแยะกูไม่เข้าใจ โอเคเราปล่อยให้มันยิงไป เหมือนจะเป็นแบบว่าปรสิตอะทุกคนมันไปกัดเจ้าซอมบี้ถือปืนใช่ไหม ปรสิตมันไปจับแบบกัดเจ้าซอมบี้ถือปืนแล้วซอมบี้ถือปืนเหมือนจะแบบยิงสวนอะว่าแน่แน่ แน่แน่เลยแน่แน่เลยใส่ไปเลยใส่ไปเลย ใส่เอาแค่เหล็กดิเอาแค่เหล็กดิเอาเหล็กเป็นหลักเอาเหล็กเป็นหลักเหล็กจะเป็นบล็อกสี เนี่ยสีเนี่ยสีเนี่ย อ่ะ กูเชี่ยกูนึกว่าจะเดินมาดู <laughs> มึงทำให้กูดูโง่ใช่ไหมไอ้บ้าเอ้ยนั่นแหละเอาเนี่ยนั่นแหละเนี่ยบล็อกนี้แหละ มันต้องใช้แค่แบบเหล็กเท่านั้น แล้วก็ฐานนี้หน่อยพวกเหล็กเนี่ยเราสามารถไปคราฟเป็นถังได้ถังได้ นี่แหละไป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  ไม่ยากไม่ยากน้องไม่ยากน้อง เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนี้แหละในการที่เราจะขนย้ายลาวามาบ้าน <laughs> ไม่ยากน้อง อ่ะยิงไว้ เสียยังครับผมมี quest ให้คุณครับ เอาไปยิงคลิกขวาอยู่บนบ้านแล้วนะเข้าใจไหมเลยแล้วก็ถอดเกราะเอาถอดโล่ออกด้วยล่ะไม่งั้นมันจะคลิกขวายิงไม่ได้ ไอ้โล่อะนั่นแหละถอดมาด้วยแล้วก็รีบไปรีบมานะกูรออยู่ <laughs> กูอยากกลับบ้านเฮ้ยมันมาแล้ว มาเยอะหรอฮะเยอะเอ้ย <laughs> เยอะหรอเยอะหรอ อุ้ย มันคือเสียงอะไรกูอยากเข้าไปดูทุกคน มึงจะยิงอะไรกันนักกันหนาวะฮะ มึงต้องให้กูสั่งสอนมึงสักกี่รอบ มึงถึงจะเงียบปากได้ เหมือนท้าทาย เหมือนท้าทาย ได้ฮะกูจะขุดขึ้นไป เดี๋ยวนะ มันมีเสียงแบบตัวอะไรโดนฆ่าสักอย่าง สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย no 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 ไม่ได้รับเชิญไม่ได้รับเชิญ มึงไม่เกี่ยว กูไม่เจอตัวมึงนานแล้ว เอาอ๋อลูกออส มีลูกออสตรงนี้ด้วย ปรสิตทุยปรสิตฝึกหัดโอ้ย oh no oh no นี่ไงนี่ oh no oh no ยิงอยู่ได้นะมึงอ่ะฮะ มาดูบริเวณรอบๆซอมบี้หล่นมาเรื่อยๆเลยว่ะ กูคิดถูกคิดผิดแต่กูอยู่ตรงนี้ทุกคน น่าอยู่ได้หรอวะเนี่ยตรงนี้มีเหล็ก โอเคเราหวังว่ามินเนี่ยนน้อยของเรานะฮะเขาจะไปเอาของมา <laughs> เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามินเนี่ยนน้อยของเราเนี่ยเขาจะไปเอาของมาตั้งแต่ตอนไหนแล้วเนี่ย มันไปถึงยังวะ เฮ้ยเนี่ยมันถึงแล้วว้าว แหมดูครับดูครับเขาคนทำงานดูไว้ดูไว้โอ้ดีกว่าพี่เฟรมเยอะ <laughs> ไอตัวนั้นนี่บอกอะไรแม่งเถียงกูอย่างเดียว เดี๋ยวดิโอ้ยเกิดกันเกลื่อนเลย อันตรายอันตรายเราต้องรีบสร้างกำแพงไททันแล้วนะครับคุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าเราจะต้องรีบ แล้วมึงไปไหนแล้วเนี่ยอ๋ออยู่นู่นโอเค ไม่เป็นไร มาสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมตอนนี้เนี่ยพี่เวฟต้องการดินที่มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เพราะฉะนั้นมึงมาเนี่ย เดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยโอเคแล้วก็นอนซะให้มันเช้าสิ่งเราต้องนอนคือเราต้องนอนให้มันเช้า เช้าสิเช้า กูขอร้องโอเคมาสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยผมนั่นก็คืออาณาเขตบ้านเว้ยซึ่งเจ้าอาณาเขตบ้านเนี่ยเราต้องใช้พลั่วซึ่งพลั่วว่าน่าจะอยู่ชั้นล่างใต้ดินของบ้านว่าชัวร์หรือว่าเดี๋ยวนะหรือว่าอยู่กับมึง พลั่วมีกี่อัน โอเคน่าจะมีอันเดียว <laughs> มึงนิ่งอ่ะ <laughs> มึงนิ่งอ่ะ เอาอันเดียวโอ้ no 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 creeper กระจาย โอเค ไปคุ้มกันด้วยครับคุ้มกันด้วยครับปกป้องผมด้วยครับผมไม่สู้คนนะครับ ไหนวะ เอ้า เพราะเราควรได้2อันไม่ใช่หรอ ตอนเริ่มเกมมันมี2อันไม่ใช่หรือว่าเราทำหายไป ว่าหายไปกับน้ำแน่เลยทุกคนโอเคช่างมัน แล้วมีอันอะทำอ๋อทำหาย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าเศร้าใจไปเลยนะเดี๋ยวมึงก็ได้มาขุดช่วยกู <laughs> โอเค มาสิเราต้องทำเนี่ยผมทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องคราฟมาเป็นพลั่ว มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ไป นี่เห็นไหมเนี่ยนั่นแหละเราจะเอาอันนี้เนี่ยขุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวางแผนสิการเล่น Minecraft มันต้องมีการวางแผนว่าเราจะขุดไปขนาดไหนเว้ยเราจะขุดแบบโง่ๆไม่ได้อย่าใช้สันดานฟรีเฟรมเข้าใจไหม เข้าใจไหมเราไม่ทำตัวเหมือนฟรีเฟรมโอเคเราจะแบบ เราจะทุบไปทีละชั้นก่อนเห็นไหมคือพี่สังเกตว่ามันจะมีอยู่ชั้นเนี่ย เนี่ยคือหลายๆคนบอกว่าตอนไหนจะให้พี่เขาพูดครับพี่ผมรอพี่เขาพูดพี่เขาคือใคร ทายเอาฮะไม่บอก <laughs> ทายเอาไม่บอกมึงรู้ก็อยู่แล้วแหละจริงๆพวกมึงรู้ก็อยู่แล้วแหละว่าใครที่ติดตามกูก็เห็นพวกมึงทายถูกกันเยอะแล้วแหละ กูก็ขี้เกียจพูดเฉยๆให้มันคล่องใจให้มันแบบว่า ใช่จริงหรือเปล่าวะหรือว่าใช่ปลอมอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องฝึกเขาเล่น Minecraft ก่อนทุกคนถ้าเกิดว่าเขาเล่นเซียนหรือชำนาญแล้วเนี่ยเราค่อยแบบว่าเอาเขามาเปิดไมค์พูดแล้วคุณเราก็ต้องมีเงินแบบว่าซื้อไมค์ใหม่ให้เขาด้วยใช่ว่าตอนเนี้ย ไมค์เขาดีไหมดีแหละแต่เวลามันพูดเนี่ยมันมักเอาปากอยู่ไกลไมค์คนเนี้ยผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะให้มันพูดเวลาอัดคลิปด้วย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ย เฮ้ยวัวแค่เป็นซอมบี้โอ้ยโอ้ยมันพุ่งชน อะไรอ่ะ อ๋อเป็นหัว เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นหัววัววิ่งออกมาชนด้วย เกมหมดออกมาเนี่ยเราจะเอาอันนี้ไปเว้ยเราจะเอาพยายามเอาดินเนี่ยไปให้ได้มากที่สุดเพราะว่าดินเนี่ยเราจะเอาไปเป็นสร้างโครงสร้างฐานของการวางลาวาอ่าฮะทุกคนคงเข้าใจใช่ไหม โครงสร้างฐานของการวางลาวาอ่าฮะซึ่งเราต้องใช้ลาวาจำนวนมากแล้วก็เราต้องสร้างกำแพงไททันขึ้นมาแล้ว ความสูงที่เราต้องสร้างเนี่ย เราต้องสร้างสูงพอประมาณทุกคนเพื่อไม่ให้ไอ้พวกปรสิตที่มันสามารถบินได้อะมันมาโจมตีหมู่บ้านเราได้เว้ย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่อยู่บริเวณบ้านเราต้องปลอดภัยทุกอย่างนะฮะโอเคเดี๋ยว ก่อนอื่นเลยกูเคลียร์ไอ้พวกต้นเล็กๆง่ายๆเนี่ยมันรู้สึกมันเกะกะเหลือเกิน เอาไปลูกเอ้ย โอเค เอางี้เดี๋ยวนะ ผมว่าผมจะต้องทำร่องก่อนวะทุกคน ร่องลา กูจะบอกว่าร่องลาเวนเดอร์ก็ไม่ได้ด้วย แป๊บนึงนะเราจะเอาตอนไงวะเพื่อให้ลาวามันไม่โดนบ้านแล้วไฟไหม้อะ <laughs> เดี๋ยว เราต้องห่างจากบ้านขนาดไหนวะ ประมาณนี้ก็น่าจะไม่ไหม้แล้วมั้งอ่ะ ประมาณนี้ก็ได้ นี่เราจะพยายามสร้างเป็นโครงสร้างฐานออกมานะว่าอาณาเขตบ้านของพี่เวฟเนี่ยพี่เวฟจะสร้างเป็นขนาดโอ้โห กูว่าใหญ่แน่ <laughs> กูว่าใหญ่แน่ ไม่ได้เราต้องปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นซอมบี้หน้าไหนก็ตามนี่แหละกูจะค่อยๆมุดเข้าไป เดี๋ยวนะ ใหญ่พอวะ นี่ดูมินเนี่ยนครับดูมินเนี่ยนครับดูความขยันนั้นแข็งเนี่ยพี่ก็น่าจะทำออกมาเป็นประมาณตรงนี้ทุกคนซึ่งเราก็จะเชื่อมมาตรงนี้ใช่ไหมเรื่อยๆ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 อันเนี้ยก็น่าจะต้องเอาออก มาถึงประมาณบริเวณนี้ก็ได้บริเวณนี้แล้วก็ปิดไปแล้วเราก็ทำยาวไปถึงนู่นอ่ะแล้วอาณาเขตเราก็อยู่เฉพาะในบ้านเวลาเราทำอะไรอยู่ในบ้านปลอดภัย แล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่เต็มทำไงสร้างแบบใต้ดิน <laughs> easy ไม่มีอะไรยากไปกว่านั้น แต่ตอนเนี้ย กูจะหาอาวุธเพิ่มตั้งแต่ตอนไหนแล้วเราก็รอภารกิจจาก ท่านแมงดาด้วยนะครับแต่ว่าท่านแมงดาตอนนี้เนี่ยเขาได้ติดโควิดไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ท่านแมงดาเขากลับมาอยู่บ้านก่อนซึ่งเขาจะต้องกักตัวอีกเนิ่นนาน คือแบบ ช่วงเนี้ยคือแบบมันมีคนติดโควิดค่อนข้างเยอะมากคือแถวบ้านพี่อะคือแบบ ติดกันเกลื่อนมากแล้วทุกคนมันเหมือนไข้หวัดอะแล้วแบบว่าทุกวันนี้ประเทศเรามันก็ตายแบบวันละ40คนอะ What the fuck หวยจะออกกูหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่เคยติดนะฮะโควิดแล้วก็ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ก็ ไอ้คุณฉีดวัคซีนนะครับคุณฉีดวัคซีนนะครับคุณมิเนี่ยครับฉีดวัคซีนนะครับตายนะตายนะ ติดโควิดตายนะตายนะ เย้ผมได้เห็นคุณในข่าวนะแบบตายหนึ่งศพอะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมอยู่หน้าคอมอยู่ช็อกโควิดตายอย่างเงี้ยฉีดยังครับฉีดยังครับเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ ฉีดยังครับฉีดยังครับ ดู เขาฉีดแล้วนะครับเขาฉีดแล้วนะครับล่าสุดพี่เฟรมเพิ่งไปฉีดได้แค่เข็มเดียวเข็มแรกอะแบบเขาพูดกับผมเลยเขาแบบเขาบอกว่าเขาผิดหวังมากเขารู้ว่ามันจะเจ็บปวดกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห กูร้อยเขาโดนเข็มสองกันอยู่ พอไหมเนี่ยเดี๋ยว มึงเก็บเอาดินด้วยดิสิ่งที่เราต้องเอาเราคือเอาดินด้วย เนี่ยมึงไม่เอาอะไรไปโอ้โหเดี๋ยวมึงจะทุบทิ้งไม่ได้นะเว้ยคือบล็อกทุกบล็อกอ่ะเราต้องได้ใช้เพราะว่าอะไรเราจะต้องไปสร้างเป็นโครงฐานอยู่แล้วฐานแบบวางลาวา มึงต้องใช้ด้วยโอ้โหมึงกะจะทุบเกะ กูว่ามันเริ่มเยอะไปแล้ววะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้โอเคงั้นผมจะพยายามรีบเร่งในการ ขุดดินนะครับผมแล้วก็พยายามที่จะเอาลาวามาใส่ให้เร็วที่สุดเพราะตอนเนี้ยถ้ามึงใส่ช้ากว่านะว่ามึงโดนแดกแน่ๆเอาจริง คือทุกคนงั้นก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเพราะว่า part นี้เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเราแค่มาอัปเดตให้ดูเฉยๆว่าตอนนี้พี่เวฟน่าจะต้องทำ แบบว่าคลองดีซีคลองรอบบ้านเนี่ยแล้วก็มาทะลุตรงนี้ใช่ genius แล้วน่าต้องทำคลองรอบบ้านเนี่ยผมเพื่ออะไรเพื่อกันไม่ให้เจ้าปรสิตเนี่ยเขาบุกเข้ามาในบ้านเราได้เว้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบ คิดสภาพเลย ขุดตรงเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วเราเอาลาวามาใส่โอ้แม่เจ้า <laughs> เอาด้วยขอบคุณทุกคนมากขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะ มาเลยครับมาเลยครับสักหน่อยมาล่ะสักหน่อยมาล่ะสักหน่อยมาล่ะ บางทีทำไมมันเป็นหัววะบางทีมันไม่เป็นหัววะ นั่นสิมันแปลกประหลาดเหมือนกันนะ ทำงานไหมครับทำงานครับอย่าอู้ครับอย่าอู้ครับไม่ใช่คนเหนือครับอย่าอู้ครับ